โอเคครับเรามาอยู่กันที่จังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้เราจะมาดูงานตอกเสาเข็มของบริษัท สาม พี คอนกรีต ครับมา อันนี้จะเป็นรถตอกเสาเข็มของบริษัทเรา ที่จะมาทำงานตอกเสาเข็มในวันนี้ นะครับตรงนี้ก็อยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทรา อยู่อยู่กลางสวนเลยมาตอกบ้านของเสี่ยถังครับหรือที่คนรู้จักกันก็คือรถถังจิตเมืองนนท์ วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เราได้มีเกียรติ เข้ามาสร้างบ้านมาตอกเสาเข็มให้กับบ้านลูกถัง เราแอบได้ยินมาว่า มูลค่าน่าจะไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านถ้า มีคนติดตามก็ไปดูที่ช่องเอ่อถังสร้างบ้านเดี๋ยวเรามาดูเสาเข็มกัน นี่อากาศดีมากเลย อยู่กลางสวน อยู่กลางทุ่งนาไม่ใช่กลางสวนกลางทุ่งนาเลย มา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 ดูเสาเข็ม เสาเข็ม ที่เขาเลือกใช้จะเป็นเสาเข็มมอกนะ เอ่อเป็น ไอ สามสิบ ตัวนี้จะยาว สิบ เมตรต่อ สิบ เมตร จะต่อกันที่ น่าจะ ยี่สิบเอ็ด เมตรครับมีท่อนที่ สิบเอ็ด เมตรกับท่อนที่ สิบ เมตรด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะต่อกันวันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเอารถตีนตะขาบที่จะตอกเสาเข็มลงจากรถขนส่งกัน นะครับก่อนจะไปยืนตัวเข้าผังแล้วก็ทำการตอก เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคก็เอารถลงเรียบร้อยก็เดี๋ยวจะประกอบตัวประมาณสักสิบนาทีแล้วก็จะทำการตอกเสาเข็มกันเลย ก็ตอนนี้ก็ทำการประกอบร่างเสร็จละประกอบตัวเสร็จก็กระโดงจะสูงอยู่ประมาณความสูงก็อยู่ประมาณสักสิบหกเมตรห้าสิบส่วนตัวตุ้มก็ ก็จะอยู่ที่ประมาณสี่ตัน คือรถตัวนี้มันมีข้อดีอย่างนี้คือ มันมีขาไฮดรอลิกสี่มุมของตัวรถ เพื่อเป็นการเป็นฟังก์ชันเรื่องของการตั้งระดับ ให้เสาเข็มมันได้ดิ่งดีที่สุด ปั้นจั่นสมัยก่อนอาจจะมีการแค่ยกรางขึ้นเพื่อให้ตั้งเสา ให้ได้ตรง แต่ตัวนี้เราพัฒนาขึ้นมาเป็นขาไฮดรอลิกง่าย ในการตั้งเสาดิ่งแล้วก็ได้คุณภาพที่ดีที่สุด เสาเข็มเนี่ยมันอาจจะมีอยู่สัก สองสาม ปัจจัย
ครับ
อันนี้ให้ความรู้ก่อน
ครับ
บางทีตอกไปไปเจอเศษวัสดุใต้ดิน
ใช่
หินมันทำให้เข็มมันฉลับ
ใช่ ใช่
ทำให้เข็มมันเกิด
เบี้ยวจากศูนย์
เบี้ยวจากศูนย์
ครับผม
ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันว่าหลักการของการแก้ไขมันเป็นยังไง
ใช่
ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในเกณฑ์ยอมรับได้เราตอกต่อ
อืม เราก็ตอกต่อ
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในเกณฑ์ยอมรับไม่ได้เราก็ต้องมาคำนวณก่อนว่าว่าจะขยายฐานหรือจะตอกแซม
มันเสีย ใช่ ใช่ใช่ ผมดูตำแหน่งที่ดีที่สุดในการตอก ถ้าเกิดว่าตอกเอาฤกษ์เอาชัยเนี่ย ก็คือมันจะมีสองต้น ไม่ต้นซ้ายก็ต้นขวา ถามว่าตรงนี้มันทำไม ก็คือด้านนี้ของเรามันเป็นทิศเหนือ ด้านนี้มันก็เป็นตะวันออก อ่า บางคนถ้าเขาเอ่อเชื่อเรื่องโชคลาภเชื่ออะไรเนี่ยก็เขาก็จะตรงนี้ แต่ว่าสำหรับพื้นที่เราก็ควรจะตอกตั้งแต่ข้างหลังมาข้างหน้า ก็คือไล่จากท้ายที่นี้มาด้านหน้า
ก็เดี๋ยวก็วันขึ้นเสาอะเสาแรกอะก็เดี๋ยวค่อยให้เขามาทำ
อ๋อ อันนั้นเป็นเสาเอก
ใช่
แต่อันนี้เรื่องการตอกเนี่ยมีซีเรียสไหม
ที่เหลือ ไม่ได้สีเอาเลยพี่
อ่าถ้าไม่ซีเรียสงั้นเดี๋ยวผมจะดูตามเขาเรียกจัดลำดับการตอกก็คือจัด
อืม ได้เลย
sequence การตอกตามความเหมาะสม แล้วก็ทางเดินเสาเข็มที่ควรจะตอก
จัดไป
เรื่องก็จะมีประมาณนี้
ก็ก่อนทำการตอกเราจะมีการวัด offset จาก center ออกมา center มันจะอยู่กลางเสาเข็มเราจะมองไม่เห็น center ของเสาเข็มเราก็เลยต้องทำการวัด
ไล่ดูก็ได้
ค่าชดเชย offset ออกมาก็จะมีไม้วัดอย่างนี้วัดออกมาเมตรหนึ่งแล้วหักลบสิบห้าเซน
ออยออยออยอยู่ข้างหลังให้หน่อย
ก็จะเป็น offset
ออยเห็นตะปูใช่ป่ะ
มุม x มุมแกน x แกน y
จำได้ไหมที่ผมสอนน่ะ
สองฝั่ง
เห็นตะปูกับเห็นหมุดอันนี้ไหม
ครับ ทีนี้เวลาเราวางเสาเข็มลงมันก็จะมาวัดอีกทีพอทำการตอกไปก็จะ
ไอเนี่ยเบี้ยวไปแค่ไหนบอกผม
จะวัดไปเรื่อยๆว่าเสาเข็มมันเอียงซ้ายหรือเอียงขวาไหมเยื้องหมุดไหม
ตรงไหน นี่ใช่ไหม นี่ อ่า
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการทำจะทำยังไง
แค่นี้ เราก็จะได้ออฟเซ็ตที่ตรงเป๊ะเลย อ่า ทีนี้ตะวันออก
ดูแกน x แกน y ดูที่หมุดเอา
ตะวันออกเราก็เล็งกับ
ก็ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าหมุดตอกต้นแรกอยู่ก็พอเราปักเข็มเสร็จก็จะมีการเช็คศูนย์อีกทีหนึ่งโดยการไม้ offset ที่เราทำไว้เมื่อกี้เพื่อให้ center ของเสาเข็มมันไม่เยื้องไปทางไหนเลยมีการ recheck กันอีกทีหนึ่งว่าเสาเข็มตรงจุดตอกที่เราจะตอกแล้วก็หลังจากเราปักเสาเข็มเสร็จก็จะมีการเช็คดิ่งเสาเข็มให้ได้เก้าสิบองศาในแนวตรงที่สุด เอ่อตอนนี้เราก็ทำการตอกเสาเข็มท่อนแรก ลงไปแล้วสิบเมตร เอ่อท่อนต่อไปก็จะเป็นท่อนสิบเอ็ดเมตร มาต่อกันแล้วก็เชื่อมด้วยหัวเพจ มันก็จะรวมกันเป็นยี่สิบเอ็ดเมตรเดี๋ยวเรามาดูกันว่าท่อนสองจะลงขนาดไหน เอ๊ะจะอยู่ไหม
เดี๋ยวดูว่ากันต้องดูเราไม่มีใครบอกได้เรื่องนี้ไม่มีใครรู้นะมันเป็นเรื่องเฉพาะที่ตรงที่นั้นเลยต้นต่อต้นห่างกันได้นะห่างกันทีสามสี่เมตรได้แต่วิธีเราดูก็คือเราจะ
<laughs> จะลองดู
control การยกให้เท่าเดิมตลอด เหมือนเรารู้ว่าเราใช้แรงเท่าไหร่ตลอด เมื่อเรารู้แรงที่ถ่ายลงไปก็ถ่ายลงบนเสาเข็มเท่าเดิมตลอดมันจะหยุดที่ชั้นไหนเมื่อได้โบเขาตามที่เราคำนวณไว้แล้วเราก็ เราก็ไม่เราก็คะเนไม่ได้ความลึกถึงเราจะมีชาร์ตว่าความลึกในท้องที่ตรงนั้นมันควรจะประมาณ
อ่ะตอนนี้เราก็ปักเสาเข็มต้นที่สองต่อกันแล้ว แล้วก็จะทำการต่อเชื่อมด้วย เครื่องเชื่อมเชื่อมเชื่อมเหล็ก เพื่อให้แผ่นเพจ ต่อกันสนิทเรามาดูใกล้ๆ ตรงนี้จะเป็นแผ่นเพจ ซึ่งซึ่งผลิตออกมาจากโรงงานอยู่แล้วอยู่ฝังอยู่ในเสาเข็มตรงนี้จะเป็นโดเวล รับแรงเฉือนของเพจตัวนี้ พอเราวางเพจแผ่นเพจสนิทกันสองฝั่งเดี๋ยวเราก็ทำการเชื่อม ด้วยลวดเชื่อมไฟฟ้านะครับ <laughs> นะมันแบบมันไม่จ้าสเหลือเกิน
ถ้าไม่ได้ก็เป็นสปอตอะจิ้ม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 
<laughs>
อ่าแต่ถ้าไฟเราแรงๆเราก็เชื่อมพร้อมกันได้เลย
มาครับมาดูรอยเชื่อมกัน ครับ รอยเชื่อม ใช้ลวดเชื่อมสามมิลสองครับ โดยเครื่อง เครื่องเครื่องปั่นไฟ รอยเชื่อมก็ออกมาก็ผมว่าก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าเกิดจะให้ดีหน่อยผมว่าไฟมันน่าจะละลายได้เยอะกว่านี้ อีกอย่างข้อเสียคือช้าด้วย ครับ โอเคงั้นก็ รอยเชื่อมผ่านครับดูแล้วดูรอบโดยรอบแล้วโอเคเดี๋ยวเราทำการตอกต่อ ทำการตอกเข็มท่อนที่สองละแล้วก็จะมีการขีด ขีดฟุตไว้ว่าหนึ่งฟุต ตามที่วิศวกรคำนวณมาว่าต้องตอกได้กี่ครั้ง พอจำนวนฟุตเรานับได้แล้วตามที่วิศวกรคำนวณมาเราก็จะเริ่มเช็คโบเขาและเทนโบอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ตามที่วิศวกรคำนวณมาก็ตอกลงเรื่อยๆก่อน
ถ้าเกิดว่าลึกกว่านี้
ดูดู เราก็จะมีทำการนับฟุตว่าหนึ่งฟุต เราจะตอกกันได้กี่ทีจะมีการจดบันทึกไว้ตลอดว่าหนึ่งฟุต จะได้กี่ครั้ง ตอนนี้ได้ยี่สิบเอ็ดละ รายการคำนวณน่าจะได้อยู่ประมาณสักเท่าไหร่
เก็บสิบสองครั้ง
เจ็ดสิบสอง ถ้าหนึ่งฟุต นับได้เจ็ดสิบสองแล้วเราก็จะทำการเช็คโบเขากัน จะมีการทำการขีดขีดฟุตไว้ที่เสาเข็มให้เห็นกันชัดๆ ตอนนี้ก็ลงไปสามสิบเอ็ดเมตรแล้วครับแล้วก็พอจะตึงละ พอที่เราจะเช็คโบได้ละ เอ่อตอนนี้เราก็ใช้เสาส่งลองส่งดูว่ามันจะได้โบเขาไหมถ้าได้ก็ตามนี้เลย โอเคครับ ตอนนี้ก็ท่อนที่สามแล้วเราก็ใช้เสาส่ง
ดูได้แต่ว่ามาดู
เอ่อโบ per foot มันได้เจ็ดสิบสามนะ สิบครั้งสุดท้ายที่วิศวกรเขาคำนวณมาให้ ก็จะอยู่ที่สี่เซนนิดๆ โบ per foot อยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดตอนนี้เราได้เจ็ดสิบสามแล้วก็เช็ค darten โบได้ เราทำการเช็คสามครั้ง เรามาดู
ได้สี่เซนค่ะ สี่เซนพอดี
สี่เซนครับ สิบครั้งสุดท้ายได้สี่เซน ก็จะตรงกับรายการคำนวณว่าวิศวกรคำนวณว่าอย่าให้เกินสี่เซนสอง ครับก็ถือว่าเสาเข็มต้นนี้สมบูรณ์
ได้ใกล้เคียงกันเราเอาตรงนี้เป็นเกณฑ์ในการควบคุมคุณภาพหน้างานมากกว่านะฮะส่วนอันนี้ที่ลึกกว่าเพื่อนบอกว่าอ้าวแล้วทำไมอันนี้ไม่มีเสาเข็มนี่เขาทำการส่งเสาเข็มลงดินไปเพราะว่าเอ่อค่าค่าระดับที่ตอกเข็มเนี่ยมันลึกกว่าดินก็เลยใช้เสาเข็มนี้ส่ง นะฮะอันนี้ก็เป็นการเช็คเบื้องต้น ยังไงนะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีวิธีไปเช็คโดยตรงอย่างนี้ก็ติดต่อหรือว่าจ้างคนที่มีเชี่ยวชาญมาดูแลเขาจะมีกระบวนการทำงานตรงเนี้ยให้หมดเลยว่าต้องทำยังไงเตรียมผังเตรียมอะไรยังไงเตรียมรายการคำนวณเฉพาะบ้านต่อหลังเลยไม่ใช่ของใครของมันนะพวกพี่ๆเขาเตรียมให้ เอ่อแบบว่าบ้านของคุณนี้เขาก็พี่วิศวกรเขาก็คำนวณให้สมมติบ้านของคุณถังพี่วิศวกรเขาก็คำนวณของคุณถังให้แล้วก็เลือกเสาเข็มเลือกอะไรมาให้จนเราถึงมาถึงไอการตอกอันนี้ ยังไงซะวันนี้ผม ต้องขอบคุณคุณไปด้วย นะที่ช่วยมาแนะนำช่วยพามาดูแล้วช่วยพาทีมงานของ สาม พี มาตอกเข็มบ้านของคุณถังวันนี้
ครับยินดี
ไปมีอะไรฝากไว้ไหม
ก็ ตามที่ <laughs> ครบถ้วนครับ
อ๋อ ถ้าไม่
ข้อมูลครบถ้วน
ไม่ติดอะไรก็จริงๆก็ฝากทำงานฐานรากก็ให้ไว้ใจคนที่มีประสบการณ์เราจะใช้ประสบการณ์ของเขามาช่วยให้บ้านของเราเนี่ยราบรื่นเราเองอ่ะไปดูจากพันทิปดูอะไรบางทีก็อาจจะได้ข้อมูลไม่ครบถ้วนปรึกษาดีกว่าไม่เสียตังค์ไม่เสียค่าใช้จ่ายใช้ผู้มีประสบการณ์ช่วยเหลืองานย่อมได้งานที่มีคุณภาพ
ครับ วันนี้เราก็ตอกเข็มต้นแรกของบ้านคุณรถถังจิตเมืองนนท์เสร็จละ ก็ลงไปทั้งหมดอยู่ประมาณสัก เสาเข็มจริงๆคือ สามสิบเอ็ด เมตร แล้วก็ส่งลงไปอีกประมาณสัก สามสิบ เซน ก็สมบูรณ์ครับ ต้นแรก ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คลิปนี้ก็จบประมาณนี้เลย แล้วก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวค่อยอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง อยากได้ความรู้ดีๆเรื่องเสาเข็ม ก็เดี๋ยวรอติดตามไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ